มันคือวาระกรรมของโลก ครูบาอาจารย์ท่านเตือน หมดจากโรคระบาด ต่อไปก็คือภัยจากสงคราม คนดีมีศีลถึงจะรอด ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ ระวังโรคภัยไข้เจ็บนะทุกคนนะ เชื้อโรคเขาเรียกว่ามันระบาด บางทีเราไม่เห็นหรอก แต่ว่ามันเป็นเวลาที่เขาแพร่เชื้อให้มันระบาด เพื่อให้คนทุศีลทั้งหลายเนี่ยพากันเดือดร้อน ถ้าเธอไม่มั่นใจในโรคภัยไข้เจ็บของเธอ เธอก็ตื่นใหม่ๆ ก็อาราธนาพระกันก่อนนะ ขอบารมีพระพุทธเจ้า ถ้ามีของเป็นมงคลที่ติดตัวเธอ ที่เป็นพระห้อยคอเธออะไรก็ตาม จะเป็นของใครก็ตามแต่นะ เราก็นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง พยานอันตรายโรคภัยไข้เจ็บนะ อย่าให้เข้าถึงเรา ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามแต่ จะมาจากอากาศ จะมาจากทางน้ำ จะมาจากทางไหนก็ตามแต่ อย่าให้ถึงตัวเรา เหมือนมีเกราะป้องกันไว้ ทำเอาไว้ เพราะว่าท่านที่เขามีหน้าที่เอาเชื้อโรคมาให้ถึงกับคนเนี่ย ท่านก็ต้องทำหน้าที่ของท่าน เพราะเป็นไปตามเกณฑ์ มันเป็นเกณฑ์เวลา คนจะต้องเป็นโรค เพราะว่ากรรมที่เขาทำของเขากันมา มีปาณาติบาต คนสมัยนี้มีปาณาติบาตกัน แบบไม่มีจิตใจเมตตาต่อสัตว์กันมาก คิดอยากจะฆ่าก็ฆ่า ไม่เห็นแก่ความเดือดร้อน หรือว่าความน่าสงสาร เวทนาที่เขาต้องเจ็บปวด ต้องพลัดพราก ที่สัตว์เหล่านั้น เขามีพ่อมีแม่ มีลูก เขาก็ต้องกลัวชีวิตเขา จะเป็นจะตายเหมือนกัน ถูกไหมล่ะ แต่คนสมัยนี้ไม่ค่อยสนใจ จะกินจะอะไร บางทีก็เป็นๆ เห็นไหมล่ะ ทำเป็นๆ สับเป็นๆเลย ไม่ต้องรอเฉือนกันเป็นๆ กินกันอย่างหน้าตาเฉย เยอะมากมาย เขาเรียกว่ากรรม คนเหล่านี้มีจิตใจโหดร้าย แต่ตัวเองคิดว่าตัวเองไม่โหด แต่มันก็โหดร้ายเกินไป ก็เพราะว่าคนเรามีปาณาติบาตเยอะมาก ย่ามใจนะ เขาเรียกว่าความเพลิน ชีวิตเขาคิดว่ามีเงินมีทอง คล่องตัว ถ้าเกิดภัยสงครามขึ้นมา ก็จะรู้ตัวว่าไอ้ความคล่องตัวที่เขาเคยคิดน่ะ มันจะเป็นยังไง จะดิ้นรนแบบไหน จะหาที่พึ่งตรงไหน ถึงเวลานั่นนะ เขาจะรู้สึกกันได้ แต่คนเรามันยังไม่ถึงเวลาบีบคั้น เขาก็ปล่อยใจเพลิน ทำอะไรก็อยากทำ อยากด่าอยากว่า ก็ทำได้อย่างนี้ไม่มีกรอบ ไม่มีขอบเขต ในการห้ามใจตัวเอง แม้การทำร้ายคนอื่น ก็อยากทำก็ทำ เขาก็ไม่คำนึงถึงอะไร อยากฆ่าก็ฆ่า มันถึงกาลเวลาที่กรรมมันหนักเกินไป เขาจึงต้องให้คนเหล่านี้มีทุกขเวทนาจากภัยอันเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ อันดับแรกเอาซะก่อน ต่อมาก็สงคราม นำความเดือดร้อนตามมาภายหลัง คนมีศีลจึงจะรอด คนที่ไม่คิดเบียดเบียนแล้วนะ เราจะรอด แต่ถ้าเราจะมีศีล เราจะไม่มั่นใจในตัวเราเองเท่าไหร่ เราก็พึ่งพระ ขอพระทุกวัน เราก็ขอเผื่อให้คนในครอบครัวเราก็ได้ ขอให้พ่อเรา แม่เรา ลูกเราหลานเราปลอดภัย ขอบารมีพระคุ้มครองรักษา เราก็ขอไปทุกๆวันทำไป ทำไปเถอะ อย่างน้อยมันก็เป็นการฝึกใจเราว่าเรายังมีจิตเมตตา ยังมีความกรุณาสงสาร ปรารถนาให้คนอื่นเขาเป็นสุข ไม่อยากให้เขาทุกข์เดือดร้อน เราไม่มีทางอื่นช่วยได้ ก็ทำอย่างนี้เอา เราช่วยไม่ได้ ก็ขอพระช่วยเอา ของที่เขาติดเนื้อติดตัวเขาไป เราก็อาราธนาแทนเขาก็ได้ ถ้าเรามีความเกี่ยวเนื่องกับเขานะ เราก็ทำได้ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีผล มันมีผล แต่ถ้าเธอมั่นใจว่าศีลของเธอดีแล้ว แน่วแน่ดีแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิด เกิดก็ยอมรับ โรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดทุกคนแหละ แต่ไอ้โรคที่เขาเรียกว่ามันระบาด บางอย่างมันจะแก้ไขไม่ทัน พอมันติดเชื้อเข้าปอดขึ้นมา ก็ไม่กี่วันก็ตาย มันก็มีกันมาแล้ว ไม่ใช่ไม่มี เพียงแต่เขาปิดปิดกันอยู่ ดูบรรยากาศสมัยช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงล่ะ มันมีแต่ไอ้กระแสที่เขาเรียกว่า มันพาสิ่งสกปรก มันล่องลอยมาจากอากาศ จากที่ไกลๆ มันไม่ได้มาจากแผ่นดินของเราที่เดียวหรอก มันมาจากที่อื่นๆ จากแผ่นดินที่อื่นมันก็ลอยมา ความสกปรก ความที่เขาหมกมุ่นอยู่กับความไม่ดีไม่งาม มันก็ปลิวลอยมาในอากาศ พวกนี้มันข้ามทวีปได้นะ จะบอกให้ เธออย่าไปดูถูกว่าพวกนี้มันปลิวได้ไม่ไกล ไม่จริง มันไปไกลมาก มันตกน้ำตกท่าที่ไหนก็ได้ จะกินอะไรก็นึกไว้เสมอนะ ทำไว้ก่อน ถ้ามันไม่เกิดก็ดีไป ถ้ามันเกิดขึ้นมา เราก็ยังมีสิ่งที่คุ้มครองคุ้มภัยตัวเราบ้าง คือว่าไม่เผลอสติ สมเด็จองค์ปฐมทรงพระเมตตาตรัสสอนไว้ดังนี้ เชื้อโรคระบาดก็เป็นกฎของกรรม จงอย่าไปฝืนกฎของกรรม จงทำกำลังใจให้สงบ มองทุกอย่างตามความเป็นจริง ทำใจให้สบาย อย่ากังวล และพยายามฝึกฝนร่างกายให้แข็งแรงเข้าไว้ อย่าอ่อนแอ หมั่นพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอด้วย อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด เช่น สงคราม โรคระบาด ไฟไหม้ น้ำท่วม ฝนแล้ง แผ่นดินไหว พายุหมุน ห้ามกันไม่ได้ เป็นวาระกรรมของโลก วาระกรรมของประเทศ รักษากำลังใจให้ดี พวกเจ้ายังจักได้ดูอะไรอีกหลายเรื่อง ทำใจให้ได้นะ ให้ยอมรับนับถือในกฎของกรรม ทุกอย่างเกิดขึ้นตามวาระกรรม จงอย่ามีอารมณ์ปฏิฆะหรือไม่พอใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด จงรักษาอารมณ์จิตให้สงบ ยอมรับนับถือในกฎของกรรม และทำอะไรให้ใจเย็นๆ จงอย่าทำด้วยความเร่าร้อน และพิจารณาเสียก่อนแล้วจึงทำ อย่าไปดิ้นรนกับเรื่องราวต่างๆของโลก รักษากำลังใจให้เรียบร้อย หมั่นพิจารณาธรรมดาให้มากๆ ไม่มีอะไรเป็นสิ่งปกติของโลก และทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่เที่ยง ไม่มีใครฝืนกฎของธรรมดาไปได้ และอย่าห่วงประเทศชาติจนเกินไป ทุกอย่างมีที่สิ้นสุด อย่าลืมให้เห็นกฎของไตรลักษณ์ อันไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้ จงวางใจว่าประเทศไทยจะคงยืนอยู่ต่อไปจนครบ ห้าพัน ปี ตามที่ตถาคตเคยตรัสไว้ ไม่จริงก็ไม่ตรัส ตรัสอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ไม่เป็นอื่น คำตรัสของตถาคตไม่มีเปลี่ยนแปลง รักษากำลังใจเข้าไว้ให้ดี อย่าให้มีอคติเกิดขึ้นกับจิตใจ เห็นทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาทั้งหมด ให้จิตชินกับการปล่อยวางวันละเล็กวันละน้อย อย่างต่อเนื่อง จิตจักชินแล้วจักเห็นธรรมดาได้ตามความเป็นจริง การซ้อมตายและพร้อมตายอยู่เสมอ เพื่อเอาจิตมากราบพระที่พระนิพพาน จิตก็จักชินในพระนิพพาน เมื่อวันจริงมาถึง จิตก็เข้าถึงพระนิพพานได้โดยง่าย มรณาและอุปสมานุสติ จึงต้องหมั่นทำให้เกิดบ่อยๆ จิตจักชินและเป็นฌานได้ในที่สุด น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ